แพทองธาร ประกาศชัดวันกลับไทย ทักษิณแล้วเตรียมรับคุณพ่อที่สนามบินดอนเมืองวันที่ 22 สิงหาคมนี้ลั่น เลื่อนไม่ได้ยกเลิกไม่เพ้อเจ้อ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย พท.ในฐานะลูกสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวถึงความคืบหน้าในการเดินทางกลับประเทศของนายทักษิณ โดยระบุว่าอังคารที่วันที่ 22 สิงหาคม 9 นาฬิกา ณ ดอนเมืองจะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ นอกจากนี้นางสาวแพทองธารได้โพสต์ข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมเพิ่มเติม ระบุว่าเลื่อนไม่ได้ยกเลิกไม่เพ้อเจ้อนะจ๊ะ ทั้งนี้ในวันที่ 22 สิงหาคมรัฐสภาได้มีกำหนดประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในรอบที่ 3 โดยพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี